นี่ครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาตัดเถาตำลึงนะครับ เพื่อที่จะเอาไปปักชำไว้ที่บ้านนะครับ นี่ครับเมื่อเราตัดเถามานะครับ เราก็จะ เอามาหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะครับ นี่ครับหั่นเป็นท่อนไว้ นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับก็ได้ลักษณะนี้นะครับ เราหั่นไว้ครับ เพื่อที่จะเอามาชำนะครับ วิธีนี้นะครับ เราชำลงดินนะครับหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับ เราก็จะเก็บ ยอดตำลึงนะครับ กินเอามาทำอาหารได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ นี่ครับเมื่อเราขุดหลุมนะครับ เราก็จะนำ เถาของ ตำลึงครับมาวางไว้ ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับก็ชำไว้ลักษณะนี้นะครับ จากนั้น นะครับเราก็ใช้ ดินกลบนะครับ นี่ครับก็เอาดินกลบเลยนะครับ นี่นะครับก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่ครับถ้าใครต้องการให้ ยอดตำลึงเรานะครับ แทงยอดแล้วก็ทำ อ่าเอาไม้ปักนะครับ เพื่อให้เขากับ อ่าเกี่ยวไม้ขึ้นมานะครับ นะครับก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ เราก็จะได้ยอดตำลึงนะครับ ที่เราปลูกเองนะครับ สามารถนำมาทำอาหารได้แล้วนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ